เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนนั่นนานปุ๊บอ่ะวันไหนมึกเข้าโทรไปด่วนๆเลย เนี่ยมึกเพิ่งเข้าเมื่อคืนเนี่ยพอเขาหยุด ไม่หยุดมึกก็หยุดมาหลายวันแล้วพี่มึกเพิ่งเข้าเมื่อคืนเอง นี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์น้อย อาจารย์น้อยจะจับตัวแรกมาให้ดูนะครับ
แม่ตายไปแล้วตรงเนี้ยไม่ได้หมึกด้วย
ตัวเล็กอะ
ไม่ได้ไม่ว่าอะไรไม่ได้หมึกด้วย แต่กินแล้ว
อ่ะได้ได้แล้วโอ้ไวจัด เดี๋ยวเราได้ไปแล้วนะครับได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไปดูไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเอาให้ขันนะ
เดี๋ยวไปดูหมึกกันครับหมึกเพิ่งขึ้นจากน้ำเลย ไหนแต่ ดูหน่อย
ไซส์นี้เลยพี่ตาย
โอ้ย นี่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 ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับนี่ นี่ดู
เท่าหน้าฝนตกเลย
ดูดิโอ้ยายครับยายจริงอ่ะเออมัน
เท่าเท่าหน้าฝน
ยายยังไงอ่ะจะให้เทียบไปดูว่ายายยังไงอ่ะ กระป๋องอ่ะนี่นี่นี่อุ้ย
อ่ะพี่ตายอ่ะ